บอกไปเยอะอยู่นะครับผมว่าใช้ไต่แรงได้ทุกแรงนะผมดูชัดๆนะครับผม บวก67นะครับแรงโกลนะครับแรงเคลื่อนเลยนะครับผม ก็ easy easy ครับ damage 860นะครับผม damage 860นะแล้วก็รางวัลผมก็แต้มบวกมา67นะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการเดิมเกมแรงนะครับผมเป็นโซโล่นะครับผมก็เป็นระดับของผมก็เป็นระดับ rank Gold นะครับผมใช้ไต่ขึ้น rank Heroic นะครับผมหรือใครจะไต่ขึ้น rank Grand เลยก็ได้นะผมแต่ว่าแนะนำว่าเล่นคนเดียวมันจะสบายกว่าเดี๋ยวผมขอขยับไปทีแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผมก็แนะนำนะครับผมใช้เจ้าตัวตาลสังหารแล้วก็เครื่องตรวจจับนะครับส่วน ตัวละครที่ใช้นะครับผมแนะนำนะครับผมก็ปีอาล็อกนะครับใครไม่มีก็สมควรซื้อนะใครอยากได้ฟรีๆก็ไปดูคลิปผมนะครับตัวไอขวามือด้านบนเนาะแล้วก็วิ่งเร็วนะครับผมส่วนอันนี้เป็นถือลูกซองนะผมไม่แนะนำผมแนะนำเป็นเก็บอาวุธดีกว่าเก็บลูกกระสุนARเนาะแล้วก็เลือดน้อยเจาะเกราะนะครับผมโอเคเราไปดูในเกมกันเลยครับผม โอเคครับทุกคนนะก็ เข้าเกมมาละ แล้วผมก็เปิดตาหน้าไปก่อนผมขอ ดูแผนที่ที่จะลงก่อนนะครับผมขั้นแรกเป็นการเลือกวงนะผมก็คือเส้นบินเนี่ยเส้นบินนะครับเครื่องบินเป็นเส้นตรงไปตรงนี้แล้วหาทางที่เราจะแบบเปิดแมปว่างๆนะขอแสงขึ้นนิดนึง นะผมก็คือตรงนี้ไปเกาะแก้วมีคนไปไม่ถึงเราแน่นอนนะผมเนี่ย ได้ทุกสลิงเลยนะผมแต่ว่าตรงนี้อาจถึง ตรงนี้มีเครื่องดีดผมจะไปวงฟ้าแต่ผม เราเลือกได้ว่าจะไปวงฟ้าหรือว่าจะไปตรงนี้นะครับผมแต่แนะนำวงฟ้าดีกว่ามันจะได้ฟูแล้วก็กระโดดไปเลยครับผม อันนี้ก็คือการเลือกแมปนะผมก็คือเส้นเนี่ยมันจะตรงไปอย่างนี้ให้เราเลือกเป็นวงเล็บขอบวงกลมอย่างนี้นะผมก็คือพยายามโดดให้ไปไกลได้ที่สุดก็คือจะไปต่อตรงนี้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 ก็คือพยายามไปต่อครับหาที่ไปต่อแล้วก็กระโดดหนีนะครับก็คือมีสลิงก็ไปต่อสลิงหนีไปไกลๆนะผมใครเห็นเครื่องโดดก็ไปที่เครื่องโดดแล้วก็ไปไกลๆนะผมนะมันจะได้ปราศจากผู้คนนะครับต้นเกมมันจะได้ฟาร์มสบายๆเตรียมไปบวก late game นะครับผมก็ ลงมาก็ได้รถเลยครับผมเดี๋ยวผมจะเอารถไปแล้วครับผม เพราะว่าแม้จะมีคนนะ โอเค ส่วนใครที่มี Alok นะครับผมมัน cooldown 20 วินะครับถ้าเกิดลงเงี้ยไม่มีคนแน่นอนผมแนะนำให้กดเปิดไปเลยนะผมมันจะได้แบบวิ่งไวๆนะผมโอเคไหมทุกคน ตึ๊ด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 อันนี้คือเดินเกมในมือถือนะครับถ่ายมือให้ดูเลย นี่ก็ฟาร์มปกติไปครับผมขั้นตอนนี้ผมขอรีไวๆนะผมเพราะว่าฟาร์มเฉยๆเหมือนได้ยินเสียงคนนะ แป๊บนึงนะ เหมือนได้ยินเสียงคนกระโดดอะดูหูแว่ววะ หูแว่วเหรอ น่าจะหูแว่วครับผมขั้นตอนนี้ขอรีไวๆแล้วกันครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงวงฟ้าแล้วเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูครับว่าวงฟ้าน่ะมีคนหรือเปล่านะครับคนดูครับเส้นตรงของเครื่องบินนะเห็นไหม มันผมบอกเลยว่าไกลมากนะครับนอกจากจะมีคนดูคลิปผมแล้วไปทำตามผมนะครับผมถึงจะได้มาเจอผมนะแต่ผมว่าน่าจะยากอยู่นะเพราะว่าผมลงเนี่ยคนดูน้อยนะผมคนดู100 200ผมก็ทำนะครับช่วงนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆก็ไม่ค่อยแคร์วิวเท่าไหร่นะผมแค่รู้สึกว่าทำแล้วมัน ไม่มีอะไรก็ทำไปครับผมใครเข้ามาดูอยากเป็นกำลังใจให้ก็ฝากคนละจิ้มไลค์แล้วกันนะผม ตอนนี้ก็ฟาร์มต่อไปครับยาวๆชิวๆครับผมอ่ะเกาะ3เยอะมากครับเห็นไหมของมันจะฟูอ่ะคนดูตอนนี้คือผมขาดกระเป๋า3นี่ของผมฟูแล้วนะ ปึ๊บ ก็คือใครที่อยากได้อาล็อกนะ ใครที่อยากได้ล็อกไปดูนะผมในคลิปผมขวามือตัวไอเดี๋ยวผมจะยัดไว้แล้ว 2-3 คลิปเลยนะผมแตกอาล็อกไปเยอะมากครับผม ก็คือไปทำตามกิจกรรมตามนั้นนะครับผมใครอยากได้ฟรีนะครับผมก็คืออาล็อกเนี่ยมันจะช่วยให้เราอยู่นอกวงได้คือคนดูเข้าใจไหมว่าตรงเนี้ยวงมันดอกละ1ครับผมเดี๋ยวผมจะสอนการฟาร์มทั้งหมดเลยก็คือแนะนำให้ฟาร์มวงฟ้านะครับถ้าเกิดเนี่ยเห็นเส้นตรงไหมถ้าเกิดเส้นตรงเนี่ยมันอยู่ไกลวงฟ้าเราก็โดดหาที่ต่อมาวงฟ้าได้ครับผมเราพยายามก็หากระเป๋า3หมวก3นะผมเกาะก็เป็นเกาะ2เกาะ3ก็ดีนะผมหรือเจอเทียบเกาะอัพเป็นเกาะ4เลยก็ได้แล้วก็เอาล็อกมาการกดล็อกเนี่ยรอเลือดประมาณ155หรือ150นะเราค่อยกดนะมันจะเด้งมา200พอดีโอเคขั้นตอนนี้ผมจะสอนการฟาร์มหาเห็ดนะครับผมตอนเนี้ยแถวเนี้ยเห็ดมันไม่มีครับผมแต่ว่าเห็ดเนี่ยมันจะ drop ตามหญ้านะครับอันนี้คือทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าบางคนเป็นมือใหม่นะผม โอเคก็คือเราฟาร์มหาเห็ดเนี่ยฟาร์มหาตามหญ้าเลยนะผมเนี่ยเห็นไหมก็คือแบบนี้แหละเราก็เดินหาเลยเดี๋ยวผมจะหาเห็ดให้ดู ฟาร์มตามหญ้าไปเลยนะผมอันนี้คือผมเล่นสดเลยนะไม่ใช่แบบอ่านแล้วมาดูแล้วว่ามันมีเห็ดมีอะไรจริงๆผมก็ถึงมาพากตามนะผม อันนี้คือผมอ่านสดเลยย้ำอีกครั้ง ไม่ใช่การแสดงนะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดที่เห็น โอเค เดี๋ยวพาไปหาเห็ดกันแป๊บนึง โอเค นะผมตอนนี้เลือด140เรากด unlock ไปเลยเห็นไหมเลือด unlock เนี่ยมันจะเด้งตึ๊บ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 ก็คือมันจะพาเราเล่นสบายนะผม สำหรับคนที่เล่นนอกวงนะผมแต่ว่า rank Gold เนี่ยก็ถามจริงว่าแนะนำเล่นนอกวงไหมผมก็แนะนำนะผมแต่ว่าอยากให้แนะนำแบบ rank สูงกว่านี้เนาะ rank Gold ก็ไล่เก็บ kill ก็ได้แต่ว่าบางคนก็ จะเล่นแบบนี้ก็ได้จริงๆก็ควรเล่นแบบนี้ทุก rank นั่นแหละครับผมมันจะได้แบบ นั่นง่ายๆสบายๆนะครับผมไม่ต้องซีเรียสมากครับเจอยาเราเก็บยาเลยนะเพราะว่าเราเอาตัวนี้มานะผมก็คือมันจะช่วยเก็บลูก AR อยู่แล้วนะครับเห็นไหมผมใช้กระสุนเนี่ยผมดองกระสุนมา400กว่านัดอะครับผม กระเป๋ายังไม่ใกล้เต็มเลยใกล้ๆแล้วนะแต่ว่ายังหอบยาได้ประมาณ10อันอยู่นะผมดูทรงแล้ว แล้วก็วิ่งฟาร์มเลยครับหาเห็ดนะครับผม หาเห็ดตามแถวแถวนี้นะผมก็คือเล่นพยายามเล่นขอบวงแล้วก็เดิน เดินเข้ากับวงนะผมเจอรถเนี่ยผมแนะนำให้หารถตอนวง2นะ ไม่ได้แนะนำให้หาตอนวงแรกเห็นไหมอาล็อกเนี่ยมันจะลงมาพอดีประมาณเลือด130นะครับผมเห็นไหม ก็เราก็กดไปเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้เห็ดหายากมากนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยมาฟาร์มหลังเขานะผมมันก็เลยแบบเห็ดหายากนิดนึง แต่ว่าก็น่าจะพอหาได้อยู่มั้ง เดี๋ยวหาเห็ดก่อน นี่ไม่จะไม่เจอจริงเหรอเห็ดเนี่ยก็คือหาตามหญ้าแบบนี้แล้วผม เดินหาเดี๋ยวผมหาดู คือบางที่เนี่ยมันก็จะมีเห็ด drop ประจำนะผมเขาเรียกว่าเห็ด drop ประจำเดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่เห็ด drop ประจำนะผมเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อน ผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะ ก็คือ red zone นะผมถ้าเกิดเราเจอ red zone เนี่ย red zone เนี่ย danger เนี่ยคือเขตอันตรายนะครับสีแดงนะผมบอกไว้ก่อนว่าตรง red zone เนี่ยมันจะมีคนเสมอนะเพราะว่า ไปวงแดงเนี่ยมันจะไม่ลงตรงที่ไม่มีคนครับถ้าตรงไหนมี red zone แสดงว่าตรงนั้นเนี่ยมีคนแน่นอนครับนี่คือที่ที่เห็ดจะ drop ประจำนะผมก็คือประมาณ 90-10% นะครับนอกจากจะมีคนมากินไปแล้วหรือว่า มันไม่ drop เองนะผมแต่ผมรู้สึกว่าผมโดดตรงนี้เห็ดจะ drop เยอะมากมันจะมีที่เห็ด drop ประจำแล้วก็เห็ด drop สุ่มนะครับผมซึ่งมีหลายจุดมากแล้วก็การฟาร์มเห็ดก็คือฟาร์มตามหญ้าแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เห็ด drop ประจำอีกก็คือหญ้าขวามือตรงนี้นอกจากจะมีคนกินไปแล้วนะผม เนี่ยเห็นไหมพูดนี้ยังกระถูกเลขเลยเห็นไหม อันนี้คือที่เห็ด drop ประจำเลยผมก็เดิน <laughs> เพิ่งเดินมานะอัดสดเลยนะครับเนี่ย นั่ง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 เห็นไหมอัดสดนะครับผม ไม่ได้โม้นะเนี่ย เล่นในมือถือด้วย แล้วก็ฟาร์มไปครับผมพยายามอยู่นอกวงไว้นะครับแล้วก็พยายามหาเปิด map ถ้าเกิดเจอเปิด map เนี่ยผมแนะนำให้ mark จุดไว้แล้วเราก็กลับไปเปิด map นะครับผม มันจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในการเล่นมากนะครับผมแล้วก็การดูวงอันตรายเห็นไหมสีเหลืองตรงเนี้ย ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับผมเดี๋ยวผมการควบคุมเนี่ยให้เรากดสัญลักษณ์นะครับเนี่ยถ้าเกิดเรากดแบบใหม่เนี่ยอ้าวหาย ชิบหายเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหาที่หลบก่อนเดี๋ยวหัวโยก ก็คือถ้าเกิดเรากดแบบใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แบบใหม่ดิแป๊บนึงนะผมขออ่านก่อน หาที่โหลดแป๊บนะครับผมเดี๋ยวหัวแตก ก็คือมาที่การตั้งค่านะครับการควบคุมเนี่ยเห็นคำว่า เทคนิคลับไหมครับอันนี้คือแบบปกตินะเทคนิคลับนะครับผมกดเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะอยู่กลางหน้าจอก็คือมันจะมาแจ้งเราตรงเนี้ยผมว่ามันน่ารำคาญนะมันเกะกะตาแล้วก็กดมาที่การควบคุมแล้วก็การเทคนิคลับเนี่ยเราเปิดแบบย่อไปเลยมันจะมาอยู่ตรงนี้ให้นะครับผมส่วนการพุ่งเนี่ยพุ่งคืออะไรครับพี่บางคนสงสัยเยอะมากพุ่งก็คือการที่เรากระโดดออกจากเครื่องบินเนี่ยมันจะพุ่งให้เองพุ่งก็คือตรงเนี้ยผมวิ่งเนี่ยมันจะกดวิ่งให้เองนะหรือว่าถ้าเกิดเราปิดเนี่ยเราต้องกดพุ่งเองครับไม่งั้นพอเราโดดออกมาจากเครื่องปุ๊บเราจะลอยอยู่เฉยๆนะผม โอเคไหมก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมก็เห็ดก็ฟาร์ม drop ตามพวกนี้นะผม ขั้นตอนนี้เราก็กินเห็ดไปนะครับคือพยายามเล่นให้ถึงแค่วง2พอนะครับนอกวงนะผมแนะนำให้ถึงวง2พอเพราะว่าวงที่3เนี่ยวงมันจะแรงแล้วนะผม โอเคไหมก็คือวงที่3เนี่ยมันจะแรงและดอกละ6นะครับผม คือผมอยู่นอกวงบ่อยผมรู้ดีนะผมพยายามหอบยาไปเรื่อยเพราะว่าบางทีเราจะโดนดักวงนะผม โอเคครับมาดูเทคนิคการอักวงนะ <laughs> การอักวงเทน <laughs> การเข้าวงและการแก้ดักวงนะครับผมเจอคน เรียบร้อยเปิดเลยครับผมมั่นใจในฝีมือของผม เพราะว่า X8 ผมไวอยู่แล้วเมื่อกี้นี้ตายแล้วแหละ ไง ว่าเห็นไหมของโคตรฟูไอ้นี่ไอวอลเยอะว่ะ อุ้ยไอวอลเยอะเฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ แต่ว่านึงนะอัดคลิปตั้งนานตายคนแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมพาจุกไอ้นี่มันเอารถไอวอลมา เดี๋ยวผมขอพาจุกแล้วก็ไปเอารถสปอร์ตแล้วก็ไปเข้าวงแล้วผมจะอธิบายการเดินเกมเข้าวงนะครับก็คือวงที่2เนี่ย ว่าเราต้องเข้ายังไงดักยังไงนะผม โอเคเดี๋ยวขั้นตอนนี้ไปเข้าวงก่อน เพราะว่าวงเนี้ยแรงและดอกละ6ผมไม่อยากเล่นนอกวง อย่าลองของกับวงที่3นะผมบอกไว้เลยจริงๆอย่าลองของนะ โอเคถ้าตอนนี้จริงๆก็ไม่ควรขี่รถหรอกมันเสี่ยงนะผม แต่ว่าเราจะกลับมาดักไอ้นี่ก่อน มันขี่รถสปอร์ตมาแล้ว เฮ้ยเป็นชนคนด้วย แป๊บนึงนะ ตั้งกล้องไม่ติดเพราะว่าเรากำลังเดินขึ้นอยู่ผมก็เลยไม่อยากกดนะ เดี๋ยวมันค้างนะผม มาดิมาดิ หวั่นปะล่ะ หวั่นปะล่ะ เดี๋ยวนะผมขอมันก่อน วิหาย เนี่ยผมเจอเชิงหนาอีกแล้ว อันนี้น่าจะไปโอ้โหโคตรเจ็บ อันนี้น่าจะเป็นเล่นเป็นงานนะผมดูจากทรงแล้ว แต่ว่าเราต้องตัดอันนี้คือการดักวงนะครับผมการดักวงก็คือเราไปดักขอบวงนะครับขอบวงกว้างนะเนี่ยก็คือขอบวงตัวนี้มันจะกว้างนะผมเราก็มาดักตรงที่มัน ขอบวงกว้างจริงผมว่าไม่ควรสอนตอนนี้หรอก ตายเดี๋ยวไม่ได้คลิปนะผม แต่จริงๆก็อยากสอนให้ละเอียดอยู่นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งยิงดิ ต่างคนต่างไปก่อนนาย ก็คือเทคนิคนี้เป็นถือวอลวิ่งนะเพื่อที่เราจะได้เดินสะดวกนะผม ไม่รู้ว่าอ้อมซ้ายหรือเปล่า มันกลับไปเอารถว่ะ เดี๋ยวผมขึ้นไปเลยนะผมเดี๋ยวผมจะสอนการดักวงใหม่แล้วก็การ เนี่ยครับผมก็คือในเป็นเทคนิคลับอีกหนึ่งเทคนิคนึงก็คือการแบบถือไอ้บอลแล้วก็เดินเพื่อให้กระทะมาอยู่ด้านหลังมันจะวิ่งเร็วกว่าเราถือปืนนะผมหรือจะถือปืนแก๊ปอย่างนี้หรือว่าจะวิ่งไปเลยนะมันไปดักวงผมแล้ว ตอนนี้คือมันดักมันอยู่ใกล้วงกว่าเราเราจะไปยิงมันเด็ดขาดนะครับผม โอเคไหมเล่นเราต้องใช้สมองนิดนึง อันนี้คือเปิดวงเรากดเปิดไปเลยครับเพราะยังไงเราก็ต้องถูกวงบีบแล้วอ้อมซ้ายนะผมเพราะมีคนยิงกันด้านขวายอมโดนหมอกไปนิดนึงนะครับคุ้มกว่าเดินเข้าไปแล้วตายนะผมเราต้องเล่นแบบอ่านเกมขาดแบบนี้นะผม เห็นไหมก็คือเราจะโดนหมอกนิดนึงแต่ว่าเราไม่ตายแน่นอน แป๊บนึงผมหาที่ที่แอบก่อนที่ที่แอบได้ก่อน โอเคครับเทคนิคนี้เป็นเทคนิคการอ่านวงนะผม ก็ผมบอกไปแล้วก็คือพยายามกดอ่านวงนะแล้วก็เทคนิคการดักวงเนี่ยเราจะดักได้ก็คือเราอยู่ในวงเนี้ยก็คือจะดักขอบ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 ตรงนี้ส่วนเวลาเราจะเข้าวงเราต้องเข้ายังไงพี่ให้ไม่โดนดักก็คือเราต้องอ้อมอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายก็คือพยายามไปที่วงมันกว้างกว่าแหละทางนี้คือกว้างกว่าทางนี้คือเล็กกว่าเราพยายามอ้อมซ้ายหรือเดินอ้อมขวาเข้าไปแต่ว่าขั้นตอนนี้ผมต้องอ้อมซ้ายก็คือไปทางไหนวะ เนี่ยก็คือตรงไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายอ้อมเข้าไปนะผมหรือผมจะวิ่งเข้าไปตรงๆเลยได้เพราะว่าผมอยู่ข้างในแล้ว โอเคก็ นี่ผมแถมเทคนิคลับก็คือเวลาเรากดยืนเนี่ยมันจะยืนช้าใช่ไหม แต่ว่าผมจะแถมให้ก็คือเรากดยืนแล้วก็กดสับปืนไปเลยมันจะวาร์ปขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะผม อันนี้เทคนิคลับนะผมรู้อะไรบอกผมสอนละเอียดยับเลยนะผม นะมีคนซ้ายมือ ผมเห็นละซ้ายมือนะครับบ้านแอลไม่ใช่บ้านแอลนะครับโรงเรียน ขั้นตอนนี้คือแรงน่าจะบวกกันทุกคนแล้วนะผมมีอะไรผมสอนในทุกอย่างแล้ว นะครับผมลองไปปรับใช้กันดู อันนี้คือการเสพเล่นเนินเขาก็คือยิงแล้วกดนั่งนะครับลากหัวนั่งนะ ว่าผมเล่น X8 ผมเล่นลากหัวแล้วก็นั่งนะผม เทคนิคการลากหัวใครอยากดูกดตัว I นะผมขวามือตัว I ผมสอนลากหัวไว้ อยู่คลิปหนึ่งในมือถือด้วยนะครับ ไม่มั่นใจว่าด้านหลังมันยังมีคนหรือเปล่าครับ ขอเดินเช็คก่อน แล้วคนนะครับในบ้านมีตัวหนึ่งนั่งไง ในบ้านมีตัวด้านบนมันน่าจะอ้อมลงมาซ้ายเนี่ย ไอตัวที่มันอยู่บ้านอ่ะเห็นไหมซ้ายจริงด้วยเห็นไหมคือเราอ่านเกมขาดนะครับผม ลากหัวนะครับยิงลากหัว เนี่ยปืนผมไวนะผมมั่นใจในปืนผมเจาะไปเลยครับ แต่ว่ากระสุนผมหมดว่ะ ไม่เจาะดีกว่านะผมจริงๆนะมีกระสุนก็เจาะไปเลยโอเคครับการเข้าวงเราอ้อมขวาแล้วก็ลงซ้ายนะครับผม ก็คือแล้วแต่ดุลพินิจแล้วนะครับจังหวะนี้ก็คือผมอ้อมขวาแล้วก็ขึ้นซ้ายนะเพราะว่าผมจะเล่นสแนปเนินนะครับแต่ว่าระยะนี้เราก็ต้องระวังระเบิดด้วยนะผมเพราะว่าระเบิดเนี่ยปามันมือมาก แต่ผมว่าตรงนี้ได้อยู่ ระวังแค่ด้านขวากับด้านบนปาระเบิดมาแต่ผมว่าน่าจะได้อยู่ ขวามือตัวหนึ่งครับเราพยายามแอบแล้วเจอคนก่อนนะผมพยายามแอบแล้วเจอคนก่อนเราต้นไม้หนึ่งตัวตอนนี้คือผมเห็นแล้วผมยิงเลยก็ได้แต่เราจะรอให้มัน ฆ่ากันเองก่อน ดู สแนปเนินครับสแนปเนินครับสแนปเนินครับ อันนี้คือ เรียบร้อย เหนียวนัก มีคนโดนบอกมีคนโดนบอก เดี๋ยวผมขอเก็บยาก่อน โอเคนี่ของฟูอยู่หลังต้นไม้มีตัวนะครับผม กดปาระเบิดกดค้างครับปล่อยระเบิดวางครับ ต่างคนต่างปาว่ะ ผมต้องขึ้นที่สูงอ่ะ กดค้างไว้อย่าให้มันรู้ว่าเราค้างระเบิดให้มันไปแตกใส่มือมันพอดี กดง้างนะครับอย่าโผล่อย่าให้มันรู้ว่าเรากำระเบิด อุ้ยโดนเฉย ลากหัวเป็นไง ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะผมแชมป์เลยนะครับเล่นสดนะครับอัดสดตาแรกด้วย นะครับผมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม นะส่วนใครจะลุกนั่งทางไอวอก็ไม่ได้สอนเลยนะครับผมคลิปนี้ไม่ได้สอนเพราะว่า บอกไปเยอะอยู่นะครับผมว่าใช้ไต่แรงได้ทุกแรงนะผมดูชัดๆนะครับผม บวก67นะครับแรงโกลนะครับแรงเคลื่อนเลยนะครับผม ก็ easy easy ครับ damage 860นะครับผม damage 860นะแล้วก็รางวัลผมก็แต้มบวกมา67นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมการเดินเกมก็ง่ายๆสบายๆชิวๆนะผมใส่เปาลี่อยู่แล้วนะผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้นะผม คลิปนี้ก็ไม่สนวิวหรอกไม่สนไลค์นะผมเท่าไหร่ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะผมไม่แคร์ ก็เจอกันคลิปหน้านะผมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะกันบ๊ายบาย